เมื่อวันพุธที่ 17 พฤษภาคมที่ผ่านมา สาธุชนผู้มีบุญในจังหวัดอุดรธานีและจังหวัดใกล้เคียง ได้พร้อมใจกันมาร่วมประกอบพิธีทอดผ้าป่าตอกเสาเข็ม สถาปนาศาลาปฏิบัติธรรมพระมงคลเทพมุนี ณ ธุดงคสถานอุดรธานี โดยภายในงานคณะประธานผ้าป่า และคณะกัลยาณมิตรผู้มีบุญ ได้ตั้งริ้วขบวนผ้าป่าเวียนประทักษิณพร้อมทั้งอัญเชิญผ้าไตรเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี จากนั้นพระมหาด็อกเตอร์สุพลสุภโล เปรียญธรรม 9 ประโยค ท่านประธานสงฆ์นำสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย อาราธนาศีลห้าและปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นกายวาจาใจให้ผ่องใส ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีทอดผ้าป่าตอกเสาเข็ม สถาปนาศาลาปฏิบัติธรรมพระมงคลเทพมุนี พร้อมกันนี้ทุกท่านได้ร่วมกันถวายปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์และได้พร้อมใจกันปิดแผ่นทอง ประจำเสาเข็มโดยพร้อมเพรียงกัน สำหรับบรรยากาศงานบุญเต็มเปี่ยมไปด้วยความปลื้มปิติในบุญ เพราะงานบุญที่สำเร็จได้ด้วยดีย่อมเกิดขึ้นได้ ด้วยการร่วมแรงร่วมใจกันของคณะศรัทธาสาธุชน ที่มีความรักและศรัทธาต่อพระพุทธศาสนาอย่างเต็มเปี่ยมค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ